สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะมีแฟนครับท่านหนึ่งโทรมาเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า หัวอาหารไก่หัวอาหารปลาหรือหัวอาหารหมูก็แล้วแต่นะครับ เป็นปุ๋ยหมักได้บ่ <laughs> เนื่องจากว่าผ่านกระบวนการผสมอันนั้นอันนี้เด้สิบ่มีคุณภาพสูงปานหยังบ่บ่ว่าจะเป็นกระดูกป่นเป็นปลาป่นเป็นใบนั่นใบนี่ซั่น แต่เอาไปให้สัตว์กินหมูกินไก่กินปลากินยังไงซั่นเอามาใส่ผักสิบ่คักบ่ซั่นว่า นะครับ <coughs> เอามื้อนี้ก็เลยจะมาคุยกับพี่กับน้องนะครับอาหารหมูอาหารไก่อาหารปลา หรือหัวอาหารหรืออาหารสำเร็จรูปนะเป็นปุ๋ยหมักอยู่บ่พี่น้องนะครับคำตอบก็คือไม่เป็นปุ๋ยหมักเนาะพี่น้องเนาะ จนกว่าจะผ่านกระบวนการหมักจังสิเอิ้นว่าปุ๋ยหมักนะครับจนต้องผ่านกระบวนการหมักก่อนเด้อเนื่องจากว่าวัตถุดิบเหล่านั้นผสมกันขึ้นมาจากวัตถุดิบซื่อๆบ่มีการหมักพี่น้องนะครับ เมื่อสัตว์กินเข้าไปก็ จะต้องเอาไปย่อยซะก่อน เปลี่ยนเป็นแร่ธาตุซะก่อนจึงจะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับถ้าจะเอาไปใช้ประโยชน์กับพืชก็จะต้องนำหัวอาหารเหล่านั้น มาผ่านกระบวนการหมักให้ย่อยสลายดีซะก่อน นะครับพี่น้องจึงจะเอาไปเป็นปุ๋ยเนาะนะครับบ่แม่นว่าซื้ออาหารปลาดุกมาไปหว่านหว่านห้อยห้อยใส่ต้นไม้เลยบ่ได้นะครับตายแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ามันยังบ่ทันย่อยเมื่อเกิดกระบวนการย่อยขึ้นนะครับจะจักจะเกิดก๊าซพิษจักจะเกิดความร้อน จักจะเป็นแหล่งเชื้อโรคต่างๆเพราะว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นอาหารของจุลินทรีย์ทั้งดีทั้งร้ายลงหุ่มกินเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฉะนั้นนะครับปุ๋ยหมักนะครับการที่จะเป็นปุ๋ยหมักได้จะต้อง ย่อยสลายเสร็จสมบูรณ์ในกระบวนการหมักซะก่อนอย่างเช่น คือเฮาสิเบิ่งกันได้ว่ามันย่อยสลายเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับเอาพี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่งกองนี่นะครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งกองนี่เนาะขวดให้พี่น้องเบิ่ง นะครับนี่เป็นกอง กองฟาง อ่ะที่ได้จากการเพาะเห็ดฟางพี่น้องนะครับเมื่อเก็บดอกเบิดแล้วดอกบ่เกิดแล้วก็เอามากองสุมกันไว้ นะครับพี่น้องเอามาเบิ่งพี่เพราะว่าคนใจเสื้อถุงเดี๋ยวขวดนี่แหละ นะครับเอามากองสุมกันไว้ นะครับแล้วเขาก็จะย่อยนะครับจะย่อยจนกระทั่งกลายเป็นผงนะครับกลายเป็นผงร่วนสีน้ำตาลนะครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับวัสดุหมักน้ำเด้อจะเป็นสีใดก็ได้นะครับแต่นี่ เข้าเจ้ามีการผสมฟางเขา มีการผสมห้ำอ่อนมีการผสมอาหารเห็ดขี้เลื่อยกากมันอย่างก็แล้วแต่นะครับที่ใส่มานี่ นะครับจนย่อยเป็นผง เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเอาไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะครับพี่น้อง ก็คือลักษณะของปุ๋ยหมักที่ย่อยเสร็จสมบูรณ์ละหนึ่ง นะครับพี่น้องเป็นผงสีน้ำตาลร่วนนะครับสีน้ำตาลดำ น้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุหมัก อันที่สองวัสดุไม่อยู่ในรูปเดิม อย่างเช่นหมักจากฟางเขานะครับเมื่อมันเปื่อยมันยุ่ยแล้วมันก็จะบ่เป็นเส้นฟางจังซี่เด้ นะครับถึงจะเป็นเส้น แต่ก็เป็นเส้นแบบลักษณะย่อยๆก็คือฉีกขาดง่ายนั่นเองนะครับนี่นี่บ่ขาดเลยนี่แสดงว่าทางนอกเนี่ยบ่ทันเปื่อย นะครับข้างในมันเปื่อยแล้วนี่นี่ถึงจะเป็นเส้นฟางที่ก็ต้องวัสดุนั้นขาดง่าย อุ้มน้ำได้ดีนะครับอุ้มน้ำดูดซับน้ำได้ดี เนาะพี่น้องเนาะความร้อนลดลงก็หมายความว่าความร้อนภายในกับภายนอกกองปุ๋ยนี่ใกล้เคียงกันถึงจะบ่เท่ากันแต่ก็ใกล้เคียงอย่างเช่นทางในอาจจะ ยี่สิบองศาทางนอกอาจจะ สิบเก้าองศาทำนองนี้นะครับ นี่คือลักษณะปุ๋ยคอกเออลักษณะปุ๋ยหมักที่ย่อยสลายดีแล้วนะครับพี่น้องนะครับไม่มีกลิ่นของก๊าซที่เป็นพิษอย่างเช่นกินก๊าซไข่เน่ากินหยังก็บ่มี ถ้าจะมีจะมี กลิ่นหอมของ บรรดาเชื้อราต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับอยู่ในนี้นะครับพี่น้อง นะครับกระบวนการทำงานของจุลินทรีย์ในในในกระบวนการนี้ เบิดลงหรือน้อยลงนั่นเองนะครับพี่น้องนั่นคือลักษณะปุ๋ยหมัก แต่ถ้าเป็นหัวอาหารนะครับ พี่น้องจะต้องนำมาหมักซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นซื้อมาเป็นกระสอบมาหว่านโลดนะครับ แต่ถ้าพี่น้องเฮ็ดปุ๋ยหมักเช่นมีปุ๋ยหมักจังซี่อยู่แล้วนะครับพี่น้องได้หัวอาหารหมูหัวอาหารไก่หัวอาหารปลาก็แล้วแต่ละคันพี่น้องบ่ว่ามันแพง ซื้อมาแล้วมาผสมกับปุ๋ยหมักนี่แล้วก็ทำการหมักไปอีกระยะหนึ่ง จนกระทั่งมันย่อยสลายดีการย่อยสลายก็คือคนใจช่วยทุ่งบ่อความร้อนลดลงหยังลดลงนั่นแหละนะครับพี่น้องจึงจะสามารถนำไปใส่กับพืชผักได้นะครับ อ่า ก็จะเป็นปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพสูงเนี่ยเนื่องจากว่าวัตถุดิบที่เอามาเฮ็ดนั่นล้วนแต่เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นปลาป่นใบกระถินกระดูกป่นบรรดาแร่ธาตุต่างๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่เป็นหยังจะบ่นิยมเอามาเฮ็ดที่มันแพง เพราะว่าสอบหนึ่งก็สามร้อย สี่ร้อยเข้าไปห้าร้อยเข้าไปแล้วก็มี นะครับฉะนั้นมันแพงจึงบ่คุ้มค่า แต่หากผู้ใดว่าโอ้ยเงินหลายอยู่บ่ยากดอกว่าซั่นที่ซื้อมาเฮ็ดก็สามารถเอามาเฮ็ดปุ๋ยหมักได้นะครับสำหรับหัวอาหารต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นปุ๋ยหมักคุณภาพสูงนะครับพี่น้อง สาเหตุที่เอาปุ๋ยหมักที่ย่อยบ่สมบูรณ์ไปใส่ต้นไม้เนี่ย มันจะมีผลกระทบกับต้นไม้จังไดก็ <coughs> ตามที่ฮู้ๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อมันย่อยยังบ่ทันดีหรือมันกำลังย่อยอยู่นี่นะครับมันจะเกิด ในในระหว่างการย่อยมันจะเกิดความร้อนเกิดก๊าซพิษ นะครับพี่น้องแล้วก็เกิดการดึงไนโตรเจนมาใส่ในกระบวนการย่อยนะครับ เมื่อเอาไปใส่พืชเลยในขณะที่ย่อยยังบ่ทันดีนี่หนึ่งละ เกิดความร้อน นะครับทำลายระบบรากพืชอันที่สองเกิดก๊าซพิษเป็นพิษกับพืชเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในกระบวนการย่อยเนี่ยจักจะมีเทนจักจะไฮโดรเจนซัลไฟด์จักจะก๊าซหยังเนี่ยที่เกิดขึ้นอยู่นี่นะครับ อันที่สามในกระบวนการย่อยนี่นะครับ มีทั้งเสื้อดีเสื้อลายปนกันอยู่บางเทื่ออาจจะเป็นเสื้อสาเหตุโรคพืชปนปะปนมาอยู่น้ำก็ได้ นะครับพี่น้อง อันต่อมาก็คือเฮ็ดให้พืชใบเหลืองเนื่องจากการขาดออกซิเจนและก็ ไนโตรเจนเพราะว่าในกระบวนการย่อยนี่นะครับจุลินทรีย์กลุ่มที่ย่อยนี่เป็นกลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มที่ต้องการออกซิเจนนะครับพี่น้อง เมื่อในในขณะที่มันกำลังย่อยอยู่เนี่ยมันจะไปดึงออกซิเจนกับไนโตรเจนมาใส่นะครับเฮ็ดให้รากพืชขาดออกซิเจน เฮ็ดให้พืชขาดไนโตรเจนแสดงอาการเหลืองหรือถ้าขาดคักๆก็มีสิทธิ์ตายได้ฉะนั้น จึงจะต้องหมักให้ย่อยสลายดีซะก่อนจึงจะเอามาใส่เนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นปุ๋ยหมักย่อยบ่ทันแล้วปุ๋ยหมักบ่ทันเป็นก็บ่ต้องใจร้อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ากระบวนการหมักนี่ ถ้าเป็นหมักลักษณะนี้ก็ใช้เวลาเติบนึงอยู่กองนี่กองอยู่หลายเดือนแล้วพี่น้อง นะครับหลายเดือนแล้วได้จังได้ปานนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ นะครับอย่างขี้ไล่ถ้าเฮาหมักเป็นแบบกองนะครับมีการกลับไปพลิกมากอะ อย่างต่ำกับบ่ต่ำกว่าสองเดือนเนาะพี่น้องเนาะสองเดือนขึ้นไปละถึงจะนำมาใส่นะครับปุ๋ยหมักนะครับพี่น้อง ถ้าอยากให้เป็นปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพกับหัวอาหารตามที่แฟนคลับเพิ่นถามมานั่นแหละนะครับหัวอาหารไก่หัวอาหารหมูยิ่งมีความเข้มข้นของโปรตีนสูงเท่าไรนะครับโอกาสที่จะได้ธาตุอาหารสูงก็ยิ่งมีเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาตอบแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาหัวอาหารไก่หัวอาหารปลา มาใส่ต้นไม้โดยบ่ต้องหมักได้บ่เพราะว่าเขาผสมมาแล้วว่าซั่นนี่ <laughs> กับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะต้องผ่านกระบวนการหมักซะก่อนนะครับพี่น้อง นะครับการหมักที่เสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นลักษณะจะได้ก็บอกพี่บอกน้องแล้วนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ นะครับ อันนี้เป็นโรงเรือนเพาะชำใหม่ของอบตเนาะนะครับเพิ่นเฮ็ด พากันคุ้มเฮ็ดเมื่อวานแล้วไปแล้วนะครับจะกลายเป็นแหล่งเพาะชำ แหล่งหมักปุ๋ยหมักหยังก็เพื่อเป็นจุดเรียนรู้ต่อไปก็บอกบ่ถูกเนาะ นะครับ <coughs> อันนี้ก็เพิ่นเอามากวางไว้นะครับ เพื่อเมื่อเป็นปุ๋ยหมักแล้วใครอยากเอาไปปลูกต้นไม้เอาไปหยังก็เอาไปได้นะครับ ปลูกต้นไม้ใส่ต้นไม้อยู่ในภายในอบตเฮาเนี่ยแหละนะครับนี่เป็น กองฟางจากการเพาะเห็ดฟางที่เขาเก็บดอกแล้วแล้วนะครับพี่น้องนี่มาเอามาปาไว้นะครับจนย่อยไปคักๆก็จะกลายเป็นดินไปในที่สุดนะครับ นะครับนี่นะครับพี่น้องใส่ได้เลยเนาะ <coughs> นะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้คลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์คือเก่าพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจของใจชาวทุ่งสวัสดีครับ